ผ่านแล้ว นี่คือวินาทีที่ UNSC ยกมือผ่านร่างมติ หยุดยิงทันทีและปล่อยตัวประกันโดยไม่มีเงื่อนไขในกาซา หลังสหรัฐเปลี่ยนท่าทีไม่วีโต้ โดยงดออกเสียงแทน ส่วน 14 ชาติที่เหลือล้วนเห็นชอบ เป็นเวลาเกือบ 6 เดือนแล้วนับแต่ฮามาสเปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมเมื่อปีกลาย กระทั่งล่าสุด คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ลงมติสำเร็จเป็นครั้งแรก โดยไม่มีสมาชิกถาวรชาติใดใช้สิทธิ์วีโต้ โดยเฉพาะสหรัฐพันธมิตรอิสราเอล ที่ยืนกรานคัดค้านคำว่าหยุดยิงมาโดยตลอด โดยอ้างถึงการเจรจาพักรบของคู่ขัดแย้ง จนทำให้หลายร่างมติที่ผ่านมาล้มเหลวข้ามปี แน่นอนว่าการเปลี่ยนท่าทีของสหรัฐสะท้อนรอยร้าวในความสัมพันธ์กับอิสราเอล ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเผยแพร่แถลงตอบโต้ว่าน่าเศร้าที่สหรัฐไม่วีโต้ร่างมติใหม่ ละทิ้งจุดยืนเดิมที่เชื่อมโยงการหยุดยิงว่าจะกระทบกับการปล่อยตัวประกัน ให้ความหวังฮามาสด้วยการหยุดยิงได้สำเร็จ โดยไม่ต้องปล่อยตัวประกัน นายกเนทันยาฮูจึงยกเลิกกำหนดการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลณกรุงวอชิงตันสัปดาห์นี้ด้วยอีกด้านหนึ่งโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกล่าวยืนยันว่าสหรัฐไม่ได้เปลี่ยนแนวนโยบายเลย แต่ยืนยันสนับสนุนการหยุดยิงให้เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาปล่อยตัวประกัน ส่วนที่สหรัฐงดออกเสียงนั้นเป็นเพราะในรายละเอียดร่างมติไม่ปรากฏข้อความประณามฮามาสจึงไม่ได้ให้ความเห็นชอบ และยืนยันจะยืนเคียงข้างอิสราเอลในการต่อสู้กับฮามาสต่อไป ด้านผู้แทนปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาติยินดีต่อมติดังกล่าว แต่เห็นว่าก็ช้าไปกว่าคณะมนตรีนี้จะมีมติได้ ชาวปาเลสไตน์ต้องตายและพิการอย่างน้อยแสนคน ยังไม่รวมกับพลัดถิ่นและอดอาหารอีกกว่า 2 ล้านคนด้วย เช่นกันกับฮามาสที่ล่าสุดประกาศถึงความพร้อมเดินหน้ากระบวนการแลกเปลี่ยนผู้ต้องขังสองฝ่ายกับอิสราเอลด้วย แต่ความหวังที่จะเห็นมติคณะมนตรีมีผลบังคับใช้ได้ฉับพลันทันที ดูจะริบหรี่ลงไปเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลยืนกรานว่าตราบใดที่ตัวประกันยังถูกควบคุมตัวอยู่ในกาซาอิสราเอลจะไม่หยุดทำสงคราม